ไปเสร็จกูสูตรดำน้ำก็กูมันฉับมาสมองก็ต้อง
เย็ดแม่สูตรดำหนามกอล์ฟไอ้ซาด เพลงแม่งดีมากเลยนะ JK แม่งดีทุกเพลงเว้ย กูโดนจับโดนรวบไหมเนี่ยกู
ทำไมเอาขึ้นเตียงไม่ได้ล่ะ
มันหน่วงครับมันหน่วง
หรอ
รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง
โอเค
คอมครับ
นี่ได้ละ
โอเคระหว่างที่เรานอนนะครับผมก็
รีแอคเพลงใหม่ของ JAK หน่อยครับพี่บอย
มีคนดูบอกว่าฟังเพลง JK หน่อย นะครับก็เดี๋ยววันนี้จัดให้นะจัดให้ ก็ใครอยากฟังเพิ่มเติมก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับ Rebirth TV Rebirth TV อ่ะ ช่องลุงแม็กอ่ะ
เพลงดิสเราจัดอย่าไปฟัง
ไป เรามาฟังเพลง JK หน่อยมันไม่ที่เราหรอกเขาหมายถึงว่า หลายๆอย่างอ่ะที่แบบเขาโดนคนดูถาโถมหรือประมาณนี้มั้งผมไปเห็น spoil ใน TikTok มาแล้วนิดนึง นะครับหมายถึงมีคนหลายๆคนเนี่ยร้องนะครับมันเป็นเพลงที่มันเป็นความจริงนะเราอย่ามองว่าเรื่องจริงคือการ
ผูกคอตายให้ดูหน่อย
diss นะครับผมให้เรามองว่ามันคือเรื่องจริงดีกว่า นะครับ เหมือนเราไปด่าเขาเงี้ยมันก็คือเรื่องจริงนะส่วนตัวผมไม่ได้อะไรนะ นะครับก็ใครอยากฟังเต็มมาฟังเต็มได้ที่ช่อง JK นะครับเพลงนี้เหมือนจะเป็นของจุงจิไฮแจ็ค เลยมานี้มีแจ็คกี้ด้วย นะครับ ก็เพลงชื่อว่า MIB JK เรามาฟังกันหน่อยนะครับเพลง 4K ด้วย ลองไปฟังดูครับ เยสอันนี้ลุงแม็กตอนยังเป็นจ่าตู้อยู่
และสัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
เซิงเพื่อนผมมันอยู่มั้ยครับ
และกู JK กู King of ในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
เรียกมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็รอมึงไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งมาก่อน
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเองอ่ะ
ผมรักเขาแต่เขาไม่รักควรทำไงพี่บอล
มีว่าทำกับไปเมื่อก่อนมันไม่มีใครมาแลกูมึงอยากจะส่งมึงก็ต้องบินมันไม่มีใครมาอุ้มชูเสือมันก็มีเขี้ยวแต่ไม่มีพิษเท่าเขี้ยวงูมึงอยากจะเดี่ยวมา Familie ไอสัตว์ไม่ต้องมาเสียมกูไม่ชอบพวกเอาหน้ามาวางท่าเดี๋ยวใช้ใจเงินแดงพวกกูมีเป็นล้านถ้าไม่ใช่สมชายและใช่ใคร
เยสอำนวยว่ะอำนวยว่ะ
ผู้ขอให้ยายายา
ตีพวก
บอสสมอีกแล้ว
ยายายา 20
อยากติดตามชีวิตบอสสมจริงๆอ่ะเฮียรวยเกินฟาร์มยังไงวะน่ะ
มึงให้เสร็จให้เพื่อนห่อกูไว้ใจและเงินทุกบาทกูสุจริตมึงรอจะผิดกูต่อไป
มาต้องไปช่วยแต่มันโนนกูเตะฟังกูทำไมมึงมันเกะกะยิงหอยลวงพวกมึงเห็นป่ะ MVP ทุกไฟพวกมึงเห็นชาและ JK ปีนี้พวกกูจะ on the top มึงไม่รู้จักก็เข้าไปเสิร์ชกูสูตรดำน้ำก็กูมันฉับมาสมองก็ต้อง
เย็ดแม่สูตรดำหนามกอล์ฟไอ้ซาด
เอาไปใช้มันหน่อยเพื่อนกูมันอีกนิดแต่กูก็ตึงมันฉลามกูก็โหดมาทางกันดีๆอย่าให้เปลี่ยนโหมดและกูไม่โกรธถึงแม้ใครจะไม่แคร์แต่ทางที่บรรลุที่กูเติมมึงไม่แลมึงบอกที่กูทำในตอนนี้มันไม่แฟร์ไอ้สัตว์และกูมันแคร์และสัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
เย็ดพิษปูอ่ะ
และกู JK กู King of ในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
เรียกมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็รอมึงไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แ
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเองอ่ะ
และความแข็งแกร่งกูมีอีกเพียบอ่ะเดี๋ยวกูก็เก็บไปเกลี้ยงแล้วพวกกูทำกันมาเท่าไหร่ทำได้แค่นี้อย่าเอามาเทียบมึงอยู่เงียบๆไปนั่นแหละคือดีที่สุดเพราะกูคือ JAK มึงไม่มีทางให้หยุดไม่ว่าจะหมัดอาวุธของชุนกูอัปเปอร์คัตมันหนักแบบคูณ2แน่นอนว่า double punch ไอ้ทางเดินกูสูงชันเป็นที่รู้จักใน GTA และเป็นราชาของสูทดำคนเรียกพวกกูว่า JAK
ไอ้ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดี
เย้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  JK City เย็ดแม่ เอาอ่ะเอา
ไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่พ่ายว่ะทุกสิ่งทุกอย่างพวกกูก็ทำไมมันเห็นกันได้ง่ายๆและหมดหนทางจะเอาชนะเล่นๆสกปรกกูว่าไม่ใช่ว่ะ
อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์รวมของจักรวาลพวกเหี้ยนี่นี่เกะกะและแค่ระคายเคืองพวกกูจังว่าสมองมึง
คนดูตาเลยใจเย็นใจเย็น
มีปัญหาจนพวกมึงอินแล้วพวกมึงหลอนนะมึงฟัง
เพลงแม่งดีมากเลยนะเอาจริงเพลงฟังมันเป็นเพลงที่แบบเนื้อไม่มั่วมันคือแบบเนื้อที่แบบ JK แม่งดีทุกเพลงเว้ย
เกาะเขาดังลองย้อนไปดูแต่แรกกูว่ามึงหอนแน่ไอ้สัตว์
เมื่อกี้จะเป็นเสียงพี่แจ็ค
และกูไม่ทิ้งแค่ไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
และกู JK กู King of ในสูตรดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
รีบมาให้หมดลงมากี่แกงพวกมึงก็รอมึงไม่มีทางจะสู้กูได้เพราะหัวมึงไม่ได้แข็งกูขอ
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเองพวกรันกันมาเท่าไหร่ให้มึงลองกลับไปฟังเพลงให้มึงดูกันเอาเองอ่ะ
อย่างเท่ เฟี้ยวนะ ผมว่าผมชอบนะเฟี้ยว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 อยู่เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยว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  เฟี้ยวอยู่นะเฟี้ยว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  ชอบในเรื่องมากเลยอันนี้มันเป็นเนื้อมากกว่ามัน อย่างที่บอกครับมันมีดราม่าอะไรผ่านเข้ามา JK ก็เยอะแยะครับ ผมเหมือนกัน นี่แหละครับวงการ GTA เลี่ยงไม่ได้หรอกดราม่า <laughs> เอาหมอครับลุกหน่อยครับหมอเตียงนี้ครับ แม่งมันว่ะ
รักนะคะพี่บอลจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
กดครั้งเดียวพอนะ กดรัวๆเดี๋ยวคนไข้เขาไปเที่ยว
มันเพลงเดือดจัด
น่าจะได้ไปเที่ยวรอบนึง
ผมชอบเพลงที่มันฟังรู้เรื่องมากกว่าเพลงที่มันเดือดๆแล้วฟังไม่รู้เรื่องอ่ะผมไม่ค่อยชอบ